ที่ห้องสวนลอยฟ้าสองสวนนงนุชพัทยา นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยา พร้อมด้วยอาจารย์วรนันท์ชัชวาลทิพากร ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ นายขจรเดช อภิชาตรากุล ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยา นายจีรพงษ์วงศ์วิวัฒน์ ศิลปินนักถ่ายภาพไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และนายวรรณพงศ์สุรโรจน์ประจักษ์ กรรมการบริหารสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ร่วมกันแถลงข่าวผลการตัดสินโครงการประกวดภาพถ่ายสวนนงนุชหนึ่งในสิบสวนสวยที่สุดในโลก และคลิปวิดีโอทางอากาศโดรนความงามกลางหุบเขาไดโนเสาร์ ทางนี้ผลการประกวดภาพถ่ายที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท ได้แก่ภาพสวรรค์บนดิน โดยนายชนินทร์ เธียรวิวัฒน์นุกูล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเงินรางวัล สามหมื่น บาท ได้แก่มหัศจรรย์สวนลอยฟ้า โดยนายพลฤทธิ์ ทิติวริทธินันท์ รองชนะเลิศอันดับสอง เงินรางวัล สองหมื่น บาท ได้แก่มนต์เสน่ห์แห่งสวนนงนุชพัทยา โดยนายสุกฤต หิรันสารพงษ์ และรางวัลพิเศษนงนุชพัทยาอวอร์ด เงินรางวัล ห้าหมื่น บาท ได้แก่ภาพนี่ลูกเธอใช่ไหม โดยนายชัยสิทธิ์ รัตนชูศรี และรางวัลชมเชยอีก สามสิบ รางวัล รางวัลละ ห้าพัน บาท รวมไปถึงภาพถ่ายที่จัดแสดงจำนวน สองร้อย รางวัล รางวัลละ หนึ่งพัน บาท ส่วนการประกวดประเภทวิดีโอทางอากาศโดรน รางวัลชนะเลิศเงินรางวัล สามหมื่น บาท ได้แก่คลิป ซิ่งโดรนหุบเขาไดโนเสาร์ โดยนายโยธินตระกูลชุติเวช รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเงินรางวัล สองหมื่น บาท ได้แก่คลิปนงนุชไดโนเสาร์เวลลี่ โดยนายธนกรหินอ่อน